สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านกระผมบรรจงวงศ์ณรงค์ จากจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยทีมงานจิตประภัสสร วันนี้นะครับกระผมได้มีโอกาสมาที่สวนภาวนา
มะเขือหวาน แม่พามาเก็บมะเขือหวาน
หมู่ที่สี่ตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยา
ที่สวนสถาน
บริเวณตรงนี้นะครับเรามี
ภาวนา มี ผลไม้
แผน ที่จะใช้
มีกล้วย มีคนละ
อินทรีย์อินทรีย์สารล้านปีของไฮเวอร์ช็อปนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้เราปลูก ผลไม้ต่างๆมากมายแล้วก็ผักสวนครัว รั้วกินได้ด้วยนะครับเพื่อ ต้องการที่จะรองรับ พุทธศาสนิกชน ได้มา เที่ยวแล้วก็มาทำบุญที่สวนภาวนาแห่งนี้
โอ้สวยงามมากเลย
เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้นะครับที่พี่น้องเห็น เป็นเนื้อที่ทั้งหมดนะครับประมาณ เกือบสี่ไร่ด้วยกัน บริเวณทั้งหมดโดยรวมแล้วนะครับ ที่เนี่ยประมาณสิบไร่ เศษ เราปลูกต้นไม้ หลากหลายชนิดด้วยกันนะครับ เพื่อต้องการ อยากจะให้บริเวณตรงนี้นะครับเป็นร่มเป็นเงา ยามที่ พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้มาเที่ยวชมกันเพราะฉะนั้น เรื่องของผลหมากรากไม้เราก็จะปลูกไว้เพื่อเพื่อการแบ่งปันนะครับนี่คือ ตามแนวคิดของพระอาจารย์ธนาคมสุเมโธสำหรับวันนี้กระผมบรรจงวงศ์ณรงค์ต้องขอขอบพระคุณทีมงานจิตประภัสสรทุกท่านขอให้พี่น้องทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
โอเค